ผู้จัดการเรือเจ็ดฝีพายให้เวลาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่โมงครึ่งบ่ายสี่โมงครึ่งครับ นะถ้าไม่มาพรุ่งนี้ค่อยมาประสานใหม่ครับเพราะว่าไม่ทัน นะเจ้าหน้าที่อบตเขาแจ้งมาให้สี่โมงครึ่งไม่เกินครับเจ็ดฝีพายเนาะ พี่อุ๋ยงวนกิมบอกว่าโบกไปโบกมาคู่นี้เตรียมสั่งลงพาย สาวเมืองนนท์ คอหนึ่งนั้นโอ้โห สวยมาแต่ไกลแล้วครับ ดูที่ว่าเพชรจอมทองวันนี้
ออก มาแล้วจ้า
ปิดกองเรือเก่งวันแรกสนามคลองตาขำวันนี้แน่นอนเลยคู่นี้เพชรจอมทองเพชรจอมทองเหลือดีจากพิษณุโลกซัดกับสาวเมืองนนท์เอาละไว้ลองน้ำแดงลองน้ำแดงเพชรจอมทองว่ายังไงไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวมาไกลจากพิษณุโลกหัวพายท้ายเปิดหัวพายท้ายเปิดระเบิดเถิดเทิงสาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไขดีไขอยู่ไขหมดไขไป
อะไรก็เกิดขึ้นได้มาสาวเหยสาวเมืองนนท์จากโรงเรียนกีฬานนทบุรีเพราะว่าเที่ยวนี้จะทำได้ไหมเมื่อเจอในน้ำเพชรเอ๋เพชรจอมทองอยู่ล่องน้ำสีแดงมาใบต่อใบตาต้นหนาเรือเท่านี้เพราะว่าไม่ได้เล่มันต้องนอนด้วยก่อนสาวเมืองนนท์ขยับขยื่นจะหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้ไม่ได้ไม่รู้ละเพชรจอมทองคอเพชรจอมทองคออีสาวเมืองนนท์บี้แล้วอีสาวเมืองนนท์บี้แล้วเอาเลยเมืองนนท์จอมทอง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 จอมทองจอมทอง
เงิน
รวด
เข้า เส้นชัย
ลิเกมาลิเกมา
ปิดท้ายเที่ยวนี้ ดีไหมแล้วท่าน แม่พายกันมันนาดู
โอ้โหขนลุกเลยจาน
โถมันไม่เรา ครับท่านแม่นูเอาที่พวกเราดู กันได้ ใครจะชนะ นะจ๊ะเที่ยวนี้ ขอบอกน้องพี่ทั้งหลาย ใครจะชนะ
เป็นไงจาน
เราจะทัน
เฮ้
มาเที่ยวนี้ละพายมันน่าดู
ลุ้นระทึก
ว่าสาวเมืองนนท์พายสู้ ละเห็นไหมแม่หนู ทั้งหลาย
โอ้โหใจสู้
แม่เรือคู่นี้
เป็นไง
ถ้าพายมันนะลือ เอาผู้ชมตบมือคนละที
ขอเสียงปรบมือได้แล้วโอ้โห มันนะปิดกล่องเรือเก่งวันแรกไม่ธรรมดาแล้ว
แม่พายกันมัน อย่างนี้ ขอบคุณน้องพิงทั้งหลาย ขอบคุณน้องพิง ทั้งหลาย เรือที่ชนะ
เป็นไง
นะจ๊ะพี่น้อง แม่เพชรจอมทอง มีชัย
ก็เป็นอันว่าเรือที่ชนะก็ร่องน้ำแดงครับเพชรจอมทองเป็นเรือชนะเพชรจอมทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
สุดยอด
ก็ต้องขอบคุณนะครับเป็นเที่ยวสุดท้ายสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ครับมีห้าสิบห้าเปิดสนามในคู่แรกสองโมงครึ่ง แล้วก็